ำหรับใน part ที่ สอง นะครับ GAT ENG ปี หกสิบ เนาะ part ที่ สอง เนี่ยก็จะเป็น vocabulary test ซึ่งจะมีประมาณ สิบห้า ข้อนะครับ โดยแบ่งเป็น meaning in context ก่อนนะครับ มาดูข้อ สิบหก เลย ข้อ สิบหก He disagree with the death penalty, agreeing that it does not deter crime. มาดูคำศัพท์กันก่อนนะครับ disagree with disagree หรือ agree เนี่ย เติม dis ข้างหน้า ซึ่งแปลว่าอะไร dis ข้างหน้า ซึ่งแปลว่า ไม่ นะครับ agree แปลว่าเห็นด้วย รวมกันก็กลายเป็นไม่เห็นด้วยกับนะครับ ฉะนั้นเนี่ย disagree หรือ agree ที่แปลว่าเห็นด้วยเนี่ย จะใช้คู่กับ with ไม่เห็นด้วยกับอะไร death penalty penalty คือบทลงโทษ ถ้าเกิดรวมกันเนี่ย ก็จะแปลว่า โทษประหาร โทษ sorry โทษประหารชีวิตนะครับ ซึ่งเขาได้บอกอีกว่า it does not deter crime deter เนี่ย แปลว่าอะไร อาชญากรรมนะครับ อ่ะ ซึ่งมันไม่จุดจุดจุดอาชญากรรม มาดูช้อยแรกเลย commit นะครับ commit แปลว่าอะไรเอ่ย commit เจอบ่อยนะครับ commit แปลว่ามอบหมาย หรือกระทำอ่ะ support ทุกคนน่าจะรู้ละ discourage discourage ยับยั้ง promote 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 คืออะไร ทุกคน มันส่วนใหญ่ภาษาไทยเนาะมันจะใช้ทับศัพท์ promote ก็คือการสนับสนุนส่งเสริมนะครับ แล้วก็ report คือรายงานเนาะอ่ะ อะไรดี เขาไม่เห็นด้วยกับบทลงโทษประหารชีวิตนะครับ เพราะว่ามันทำไม it does not deter crime ส่งเสริมได้ไหม มันไม่ส่งเสริม ไม่น่าจะใช่เนาะ อันนี้ขอตัดทิ้งก่อน ส่งเสริม มันไม่มอบหมาย มันไม่กระทำอาชญากรรมไหม ไม่ใช่ อันนี้ support ความหมายคล้ายกับคำว่า promote นะครับ เหลือข้อ สาม ข้อ ห้า มันไม่รายงานอาชญากรรม เกี่ยวปะ ไม่เกี่ยว ฉะนั้นเหลือข้อเดียวละ คือข้อ สาม นะครับ อืม ต่อมา สิบเจ็ด นะครับ Learning to make an informed decision is critical to your career development นะครับ มาดูกันว่าคืออะไรเอ่ย เขาบอกว่าการเรียนรู้เพื่อการตัดสินใจทั่วๆไปเนี่ย มีความสำคัญต่อการพัฒนาอาชีพของคุณนะครับ critical นะครับ การเรียนรู้เกี่ยวกับการตัดสินใจเนี่ย มันจุดจุดจุดสำหรับการพัฒนาอาชีพของคุณนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นความหมายทางบวกนะครับ ตัดข้อที่เกี่ยวด้านทางลบทิ้งก่อนนะครับ Similar คล้ายนะครับ แล้วก็ inferior นะครับ ด้อยรองลงมานะครับ การเรียนรู้เกี่ยวกับการตัดสินใจมันไอ้นี่มากเลย ก็คือสำคัญนะครับสำคัญ รากศัพท์อันนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่านักเรียนบางห้องได้เรียนไปแล้วนะครับ วี ไอ ที อันนี้เป็นรากศัพท์ วิทนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าสำคัญ แปลว่าชีวิต สำคัญนะครับ อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง วิตามิน สำคัญต่อชีวิตไหม อ่า วิตามิน Vitality อ่า vitality คืออะไร มีคำว่าอะไรอีก มันจะแปลว่าสำคัญหรือชีวิตนั่นเองนะครับ Revive ซึ่งเป็น verb แปลว่าอะไรนะครับ revive คือคืนชีพใช่ไหม เพราะว่า re แปลว่าอีกครั้ง vive ที่แปลว่าชีวิตก็คือคืนชีพ Vitality อ่ะ พลัง <coughs> พละกำลัง นะครับ อ่ะ critical นะครับ เนาะแปลว่าสำคัญนะครับคำว่าสำคัญมีคำว่าอะไรอีกนะครับสำคัญมีคำว่าอะไรอีก ness แป๊บนึงนะ เขียนผิด sorry necessary important vital แล้วก็ critical นะครับ ที่แปลว่าสำคัญ เนาะอันนี้ก็คือสำคัญต่อชีวิตนั่นเองสำคัญมาก ๆ ต่อมา สิบแปด สิบแปด Changes in job market are inevitable as new technology completely transform the economy นะครับ การเปลี่ยนแปลงตลาดแรงงานเนี่ย มันเป็นเรื่องที่จุดจุดจุด เรื่องที่จุดจุดจุด as new technology completely transform the economy ในขณะที่ทำไมเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงภาพรวมของเศรษฐกิจไปแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงอย่างอะไรจุดจุดจุดเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมีบทบาทเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ unlikely นะครับ unlikely คืออะไร ไม่คล้ายเนาะอ่า necessary เราเจอละสำคัญ certain คืออะไร แน่นอน แน่นอนหรือ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ optional นะครับ optional คือตัวเลือกนั่นเอง แล้วก็ inflexible นะครับ in in แปลว่าอะไร in แปลว่าไม่ flex flexible เนี่ยแปลว่ายืดหยุ่น ยออือดอยืด แล้วก็หยุ่นอ่ะอันนี้ก็คือไม่ยืดหยุ่นนั่นเองนะครับ อ่ะ อะไรดี ตลาดแรงงานมัน การเปลี่ยนแปลงในตลาดแรงงานมันทำไม เปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายตังแบบ cashless ต่อไปในอาชีพต่อๆไปเนี่ย กระเป๋ารถเมล์อาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่ามีระบบการจ่ายตังที่ไม่ต้องใช้กระเป๋ารถเมล์ ต่อมา สิบเก้า นะครับ ในปี สองพันสิบสอง Hurricane Sandy เนี่ย caused about nineteen billion of damage and untold amount of grief. Hurricane Sandy เนี่ย มันทำไม สร้างความเสียหายถึง สิบเก้าพัน ล้าน หรือเอาง่ายๆก็คือ หมื่นเก้าพัน ล้านนะครับ ดอลลาร์สหรัฐ และ untold amount of grief grief เนี่ยคือ คืออะไร grief คือความเสียหายความ ความสูญเสียนะครับ grief คือความสูญเสีย เนาะ ความสูญเสียที่มัน untold เราต้องลองเดาละ อ่ะ มาหนึ่ง มาดูข้อหนึ่งเนาะ unreported unreported un แปลว่าไม่ นะครับ un แปลว่าไม่ report ก็คือรายงานก็คือไม่สามารถรายงานได้ ข้อสอง incalculable นะครับ incalculable in อีกแล้วนะครับ แล้วก็ calculable ก็คือ calculate นั่นเอง ประเมินค่าไม่ได้ ต่อมานะครับ insignificant นะครับ insignificant in ก็แปลว่าไม่อีก significant แปลว่าสำคัญ ก็คือไม่สำคัญ อ่ะ ต่อมาข้อสี่นะครับ un ก็ไม่อีกนะครับ register ก็คือสมัครใช่ไหม เวลาที่เราจะสมัครอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนี่ย ก็จะมีคำว่า register ซึ่งแปลว่าสมัครนะครับ ก็คือในที่นี้คือไม่ บันทึกไม่ได้ละกัน บันทึก บันทึกไม่ได้ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันอีกแล้ว real ซึ่งแปลว่าความจริงนั่นเอง จริง อันนี้ไม่ ก็คือไม่จริง ไม่เป็นความจริงนะครับ อ่ะ มาดูสิ Hurricane เนี่ย มันทำไมเอ่ย สร้างความเสียหายไป สิบเก้า billion และ untold amount of grief ความสูญเสียที่มันทำไม รายงานไม่ได้หรือเปล่า ประเมินค่าไม่ได้ ไม่สำคัญ บันทึกไม่ได้หรือไม่จริง ข้อนี้เนี่ย ได้ข้อเดียวนะครับ ก็คือ incalculable หรือประมาณค่าไม่ได้ ต่อมา ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ After using the gum recommended by doctor for three months the gum the gum gum ในที่นี้เนี่ย แปลว่าอะไร gum เป็นคำนามเนาะ แปลว่า เหงือก หรือมีความหมายหนึ่งคือหมากฝรั่งนะครับ หลังจากใช้แล้ว ทำไมหมอแนะนำว่า จุดจุดจุด his craving for cigarette has disappeared ความจุดจุดจุดบุหรี่เนี่ยมันหายไปนะครับ ในที่นี้เนี่ย น่าจะหมายถึงการเคี้ยวหมากฝรั่งนะ ใช่ไหม การเคี้ยวหมากฝรั่งทำให้การอยากที่จะสูบบุหรี่มันลดลง มันหายไป Craving ในที่นี้น่าจะแปลว่าอะไรเอ่ย อ่ะ มาดูความหมายทีละคำ นี่เป็นคำนามหมด อ่า คำแรก desire นะครับ ปรารถนา habit คืออะไรเอ่ย นิสัย tolerance อดทน distaste รังเกียจ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็มาจากคำว่า hate ที่เป็น verb นะครับ อันนี้ก็แปลว่า ความเกลียด อะไรดีนะครับ เคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ ใช้หมากฝรั่ง สาม เดือน ความอะไร เกี่ยวกับบุหรี่มันจะหายไป ความปรารถนานะครับ ความปรารถนาในการสูบบุหรี่จะหายไป